แม่
สวยมาก เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของเชียงใหม่พ่อ
สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการป๊าม๊าพาลุยนะครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์วันนี้เรามากันที่
น้ำตกแม่กลาง
แม่กลางใช่โอ้โหดูบรรยากาศนะ
ที่นี่เล่นน้ำด้วยนะพ่อ
ใช่เห็นมีนั่งทานข้าวริมน้ำด้วยและน้ำใสมาก ไปไปลุยกัน
หินใหญ่มาก
เดินเป็นไง
ก็โอเคนะเป็นแบบเป็นเหมือนถนนน่ะ ทุกคนอุ้ยแล้วมีน้ำตกเล็กๆด้วยพ่อสักหน่อยสักหน่อย
เออน่ารักน่ารักไปดูดิ
น้ำตกเล็ก
น้ำตกน้อย
ๆน้ำตกน้อย
แม่จะมาถ่ายรูปกับน้ำตกน้อยเนี่ยนะ เพื่อ เราจะไปน้ำตกใหญ่
ไปงั้น
<laughs> ไปโอ้โหข้างๆสวยมาก
ทุกคนสถานการณ์น้ำนะคะปลอดภัย ไป เจอแล้วเดินมาไม่ไกล
โอ้
สวยมากใหญ่มาก
ไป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 
เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่
เร็ว แม่เรามาถึง
ถึงแล้วสวยมาก
โอ้ดู มีทางให้เข้าไปดูใกล้ๆด้วยไปกัน แม่
สวยมากเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของเชียงใหม่พ่อ เออ โหไปดูใกล้ๆได้ด้วย โอ้สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก สวยมาก สวย
ไงแม่พอมาอยู่ใกล้ๆ
สวยมากเป็นน้ำตกที่สามารถเข้าชมได้ใกล้ๆด้วยนะแต่ว่าห้ามปีนป่ายห้ามเข้าไปนะ
ใช่ใหญ่มากสวยมากดูน้ำแรงมาก โอ้ โหไปเดี๋ยวเก็บภาพให้ดู แม่แต่ป้าเห็นน่ะมีที่ขึ้นไปข้างบนน่ะ
อ๋อเป็นที่ให้นั่งชมด้วยแบบชิลๆ
เราต้องไปกันแล้วล่ะ
พ่อต้องพาขึ้นไป
ไป ไป จุดตรงศาลาสวยมากทุกคน นี่ มีแบบให้นั่งชมน้ำตกอ่ะ ดูนะ นี่ไง สวยมาก สวยมากๆแม่น้ำตก
สวยจริง
ถ่ายรูปกันหนำเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงจุดที่สามารถเล่นน้ำได้แล้วก็มีร้านค้านะ ไปกัน
ไปกัน
แม่อันนี้คือลานจอดเรา
ใช่ลานจอดแล้วมีร้านอาหารด้วย แล้วก็เล่นน้ำตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีอีกฝั่งด้วย
ใช่ที่สามารถไปได้
ใช่สามารถเอารถข้ามไปได้เลยนะมีลานจอด
ใช่เลย
ไปไปดูกัน
กลาง และฉันผู้เป็นลูกคนกลาง
เดี๋ยวดูสิหันไปน้ำตกซิเป็นไงบ้างโอ้แม่
สวย
ตรงนี้ก็สวย อันนี้คือร้านค้าอีกฝั่งนะครับน้ำตรงนี้สามารถเล่นได้ เป็นไงแม่น้ำตกแม่กลาง
อืมถ้าไม่ติดว่าไปหาไปที่อื่นต่อนี่ลงเล่นน้ำนะพ่อ
ครบทุกอย่างนะน้ำตกสวยมีที่นั่งกินข้าวแล้วก็สามารถเล่นน้ำได้ตรงจุดที่เขาให้เล่นนะส่วนตรงหน้าน้ำตกนั้นห้ามเล่นน้ำเด็ดขาดนะน้ำแรง ถ้ายังไงอยากให้เราสองคนไปที่ไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับส่วนเทปนี้ บ๊ายบาย